วงศรีชูสวัสดี น้องสำรวยหรือว่าไผเนาะโอ้ยน้อง สำขึ้นมาสองมือก็ดีใจเนาะค่ะว่ามีลมเอาบัดพอตก มือรุ่นมาบัดบึมขึ้นมาเนาะค่ะเนาะคือกันแน่บ่เนาะค่ะเนาะคุณน้องชนะการก็สวัสดีคุณปัดเนาะ เบิ่งในพี่น้องฟังเสียงนกจังน้อยหนีท้องปันก็สิได้มานั่งเป่าโลดได้อยู่ห่มนี่หนีไปไสก็บ่ได้เด้อค่ะหันแต่งายมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะคุณจูดี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณดวงใจด้วยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคุณพรเบิ่งคอมเมนต์อีกแค่น้อยกันเนาะค่ะเนาะโทรศัพท์ท้องปอนก็ได้ต้องเรียนค่อยๆหาเอาเนาะค่ะเนาะ เขียนยาวมานำเนาะค่ะเนาะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะแม่ทองปอนเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทองปอนกับบ่มีหยังเนาะค่ะเพื่อนๆย้ำใดก็ย้ำเก่าเนาะค่ะเนาะเอามีหยังมีแต่คำบอกคำจาเนาะค่ะขอบคุณหลายๆหลายๆนะคะที่มาให้กำลังใจทอง7 ถึง 8 นาทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้37โอ้ย31เนาะค่ะ เราถ้าพ่อเราบอกพี่ในเรื่องเนาะ ขออภัยคุณขันทองคุณน้องชนาการเนาะค่ะ มาหลายท่านหลายกำลังใจเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะค่ะ อบอุ่นมากๆเนาะค่ะเนาะคุณขึ้นมาเปิดบ้านยืนยันตัวตนเนาะค่ะเนาะ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้คือเงียบคือเหงาแท้เนาะมื้อนี้เพื่อนๆก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต้องได้เวลาปิดบ้านแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ คำว่าสวัสดีทักทายนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากเบิ่งนะคะเนาะชอบเบิ่งชอบ อันนี้เนาะค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณคุณจูดี้เนาะค่ะเนาะ ต้องปอนนางอยู่ป้าแตงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ เทิงเถียงนาก็มีแนวรบกวนเนาะค่ะมีสิ่งรบกวนจังน้อยทั้งอยู่จังหวัดใดค่ะ โอ้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดจ้าคุณขันทองเนาะค่ะเนาะต้องปอนอยู่ สวัสดีค่ะ สุพัฒน์ ยินดีต้อนรับค่ะสุพัฒน์ยายหนอแล้วก็คุณจารุวรรณ พงศวัยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะคุณจารุวรรณพงศวัยเนาะค่ะยินดีต้อนรับ <laughs> ว่าผู้ใดมาแน่เนาะค่ะคุณขันทอง แวะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากนะคะแวะมาส่งกำลังใจคุณคือแตงโมเนาะค่ะเนาะกำลัง บ่หลายเนาะค่ะบ่หลาย เพื่อนทุกคนทุกกำลังใจเลยค่ะเด้อจังใดก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะขอบคุณมากๆก็บ่ได้มีเวลาเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อาจสิบ่เห็นกันเนาะค่ะ โปรไฟล์ทองปอนนี่ไปเบิ่ง หลังบ้านเบิ่นเนาะค่ะเนาะ คุณจารุวรรณก็สวัสดีคุณนกน้อยเนาะค่ะสวัสดีทักทายกันเนาะค่ะเนาะคุณพรดอกออกฟักน้อยๆเนาะค่ะ แต่อีกประมาณเดือนกว่าๆแน่เนาะค่ะเนาะ จะได้เก็บเกี่ยวกันเนาะค่ะ เนาะค่ะ คุณจูดี้บ้าเหมือนเห็นเนาะค่ะเนาะทองปอนก็ไม่เห็นเหมือนกันถ้าทักทายคุณนกน้อยจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีกำเข้ากันกับบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหนาวเย็นเนาะค่ะ เส้นเฮายืดออก บ่ได้เนาะค่ะเนาะต้องรอไว้ก่อนเนาะค่ะ ส่งกำลังใจกิจทองปอนกระจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ส่งกำลังใจให้แล้วนะคะดวงน้อยๆ จะมีความหมายรวยสวัสดีคุณวังวงศรีชูนะคะเนาะแม่ขันทองสวัสดีคุณสำรวยค่ะสวัสดีค่ะคุณลำไพไปเบิ่งไกลๆมันหนาแตกเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้แล้วเพิ่นว่าหนาแตกซ้ำกันกับหนาเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะหนาบ่ได้ทาครีมหลายแนวเนาะค่ะอยู่ฟังพูนก็คือไปเบิ่งเอาปุ๋ยใส่ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวโพดน้อยเนาะค่ะ ใหญ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ว่าสิเป็นจังใด คุณขันทองก็สวัสดีคุณ เนาะก่อนนอนเนาะลุกขึ้นไปถ้าลุกขึ้นมื่นตาขึ้นท่านนี่เมื่อนทำกลัวหาโทรศัพท์มาเปิดขึ้นไปถ้าเปิดขึ้นเสียงบึ้งปัง <laughs> ก่อนเที่ยงน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ <laughs> ก็ขึ้นมาก่อนเที่ยงกันเนาะค่ะเพราะว่า ต้องก่อนก็เอาสะดวกยามใดค่ะเนาะ รู้สึกว่า หรือว่าเพื่อนๆมาท้องปอนบ่เห็นเนาะเนาะเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะลมแห้งไหลขาคงท้องปอน <laughs> กวยโน่นนี่โน่นนี่เนาะค่ะเนาะ เข้ามาทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีแม่ทองปอนสวัสดียินดี คุณแม่ขันทองเพิ่นกะ เป็นช่องใหญ่ๆอีกช่องหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าท้องปอนไปเห็นเพิ่น เพิ่นเว้าบางอันเพิ่นกะ เพิ่นเต้นเพิ่นฟ้อนรำอยู่ผู้เดียวโอ้ยท้องปอนก็มักเนาะค่ะเพิ่นฟ้อนสวยเนาะค่ะเนาะคุณ พรวิภาลาดีเนาะค่ะหน่อยแวะมาเด้อนะ <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะคุณสุพัฒน์ยายหน่อย แวะมาเด้อยินดีต้อนรับเนาะค่ะเนาะ <laughs> อะไรอยู่จังหวัดใดเนาะท่านเนาะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่โดนเนาะค่ะเนาะ สู้ๆกันมาเป็นปีสองปีแล้วเนาะค่ะเป็นเพื่อนเอาผู้ใดก็คือสิสู้ๆคือกันเนาะเป็นบ่เป็นบ่บ่เก่งเนาะค่ะเนาะ ปลูกแตงกวาหรือคะ บ่แตงกวาเนี่ยเนาะค่ะอยู่ฟังพูนก็คือไปเบิ่งเอาปุ๋ยใส่ข้าวโพดเนาะค่ะเนาะ ใส่ข้าวโพดหน่อยเนาะค่ะ เย็นว่าได้เที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> ไปใส่หมดเนาะเพื่อนๆท้องฝันเนาะค่ะเนาะหรือว่าท่านระบบท่าน AI เนาะค่ะเนาะว่าเปิดค่าการมองเห็นให้เพราะว่าเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นก็หนาวลมหนาวคือกันเนาะค่ะเนาะก็คือสิเป็นไปหมดเนาะค่ะเป็นไปหมดทุกภาคเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่าว่างั้นต้องปอนอันกับว่าท่านน้ำเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเลยค่ะขอบคุณคุณขันทองเนาะค่ะเนาะคุณวังบงศรีชูก็สวัสดีคุณปัดเนาะค่ะเนาะสวัสดีทักทายคุณปัชญารวยสวัสดีคุณวังบงศรีชูเนาะค่ะเนาะแม่ขันทองสวัสดีคุณสำรวยค่ะสวัสดีค่ะคุณลำไพท้องปอนกับมักไปเบิ่งว่าเพิ่นปลูกจังได้มาปลูกได้หลายคักหลายเนี่ยเดี๋ยวเนาะท้องปอนไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เห็นแล้วก็รู้แต่ลูกสวยๆใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิเป็นจังใด คุณขันทองก็สวัสดีคุณ พานะคะอายะสวาท้องปอนเด้อกลมๆท้องซองอย่างที่ท้องปอนเหลี่ยมตาเนาะค่ะเนาะบ่เห็น ซื้อเนาะค่ะบ่เห็นเพื่อนเนาะค่ะเนาะท้องปอนก็ต้องกลมเบิ่ง <laughs> ยินดีต้อนรับค่ะคุณน้องนกน้อยเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจค่ะ น้องชนะการก็สวัสดีคุณจูดี้เนาะค่ะไม่ต้องปอนก็ได้กังโกบก่อน <laughs> กังโกบช่วงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ท้องปอนนั่งอยู่ใส่สวัสดีเพื่อนๆรู้จักว่ากำลังใจท้องปอนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะก็เป็นมือที่3แล้วที่ท้องปอนเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะก็ยังเพื่อนก็มาเป็นกำลังใจให้ท้องปอนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆมือหนึ่งเนาะค่ะเนาะเป็นช่องใหญ่อีหลีแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> สวัสดีทักทายทุกคนในค่ะ สิได้ลงจากเวทีแล้วเนาะค่ะเนาะ ใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสิเป็นจังใด คุณขันทองก็สวัสดีคุณ นั่งยังที่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งบรรยากาศก็หนาวนั่งอยู่ห้องบ่เป็นตานั่งเนาะค่ะเนาะนั่งกำลังใจกันเนาะค่ะเนาะแล้วก็รักรัก love love เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ปอนกันนั่งเว้านั่งจาอยู่ผู้เดียว หรือหากว่ามาว่าท่านหอดหรือหากว่าจังไดเนาะเนาะค่ะเนาะท่าน AI ท่านระบบเปิดค่าการมองเห็นด้วยค่ะ <laughs> โดนแล้วเด้อค่ะเด้อโดนแล้วเนาะค่ะเนาะบ่มีเพื่อนมากอะจังใดล่ะค่ะเพื่อนๆ จังใดเนาะว่าเห็นเพื่อนๆมากอะไรอันบ่ออกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเนาะถามว่าอะไรอยู่ไสเนาะค่ะเพิ่นว่า อะไรอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดภาคอีสานเนาะค่ะเนาะลมเนาะนะค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะ มาส่งกำลังใจค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพรวิภาค่ะปัดก็สวัสดีครับ คุณปัสสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆยัง <laughs> ในห้องเนาะท้องปวดหนาวปานใดก็ต้องลุกเนาะค่ะเนาะลุกเพราะว่าคิดฮอดเพื่อนๆมาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ <laughs> ยามมื้อเช้าหนาวๆก็ลุกแต่เช้าเนาะค่ะลุกสายเหลี่ยมตาเนาะค่ะเพื่อนๆ <laughs> น้องชนาการเนาะค่ะ คุณจูดี้นะคะ แล้วก็ love love ทุกท่านนะคะ love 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 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <coughs> เป็นกำลังใจให้กันและกันกำลังใจกันนะคะเนาะแล้วก็รักรัก love love เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเด้อ ท้องปอน เวลา เอาคุณ สวัสดีค่ะคุณขันอยู่ทางไหนเนี่ยเนาะที่บ่หนาวเนาะค่ะเนาะมีอยู่บ่เนาะอายุบ้านท้องปอนหนาวมาตลอดเนาะค่ะเนาะหนาวมาได้เป็นเดือน2 เดือนกว่าแล้วเนาะค่ะเพราะว่าสำรวยเนาะค่ะพี่ได้ลงเนาะค่ะเพื่อนๆก็สิได้แยกย้ายกันกลับไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ท้องปอนก็เลยต้องมาอยู่ป่าแตงเนาะค่ะเนาะ <laughs> มานั่งอยู่ยิ้มเงียบใต้ห่มขามเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาทักทายกันได้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆพันไปพันมาเนาะ <laughs> โอ้ยเพื่อนๆก็สิทักทายกันแล้วเนาะนี่ท้องปอนกระเป๋าออกจากมุงเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะคุณพัชรินเนาะค่ะสวัสดีค่ะเนาะค่ะเนาะค่ะเนาะ เส้นไปยืดมัน ออกจากกัน